ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ศาลาดุสิตานะครับ
อืม
เดี๋ยวมาลองลองมาลุ้นกันนะครับว่า จะเป็นยังไงบ้าง มากันเลย
ยันตูด
อ้าวทำอะไรกันครับ
ทำอะไรกันได้ตัวแล้ว
พบกันอีกแล้วนะครับกับ ทริปเปิ้ลโอโฟร์แบก ทริปนี้พวกเราจะพาไปทุ่งสะวันนาเมืองไทยกัน กับอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง จะเป็นยังไงตามมาดูกันเลย
อ๋อ อยู่ตรงนี้ก็คือเราต้องขับรถเข้าไปใช่ไหม
ครับ
อ๋อ มาแล้ว โอเค ตอนนี้เรา
สวัสดีชาวโลก อ่า นะครับ พวกเรา ทริปเปิ้ลโอโฟร์แบ็ก
Go back
ช่องที่จะพาทุกคนไปท่องเที่ยวพร้อมพัฒนาอุทยานทั่วประเทศ
ครับครับ
พี่ดาวจ้ะ
พี่ยุทธครับไง เออ พี่ยุทธครับ
อืม
พี่ปูค่ะ
น้องแอนครับ
อืม อืม ดูเด็กกว่าเพื่อน
เด็ก
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงค่ะ
อ่า
ทุ่งแสลงหลวงมีอะไรบ้างก็ไม่รู้เนอะเดี๋ยว
ได้เดี๋ยว
เราต้องมานั่ง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าที่ทุ่งแสลงหลวงเนี่ย เรามีอะไรแบบสวยงาม มีอะไรให้น่าติดตามบ้างนะครับ เรารอบนี้เราเองก็ไม่ได้ทำ
กันบ้าน
เนี่ย
ไม่ได้ทำคือ
ไม่ทำการบ้านมาเยอะนะ
เป็นทริปเขาเรียกว่าเป็นเป็นทริปเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะฮะ
ทริปด่วน
เออ
ก็เลยยังไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากมายเท่าไหร่ แต่เท่าที่ถามพี่เจ้าหน้าที่เนาะอุทยานให้คำแนะนำดีมากนะครับเดี๋ยว
อืม อืม
พรุ่งนี้ เดี๋ยววันเนี้ยเรามาดูกัน <laughs> ว่า
แต่เรายังไม่บอกหรอก แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะมีทีเด็ดก็ได้
อ่า
ใครจะไปรู้
นะทุ่งแสลงหลวงจะเป็นยังไงบ้างโอเค
ต้องตามมาดูนะคะ
เออ
ครับตามมาเลย
อ่ะ ไป เดี๋ยวตามไปดูกัน
ไป
โอเค เดี๋ยวขอเช็ค
โอเค
แสลงหลวงมีทากนะครับ
โอเค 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 ไปดิ อ่ากางเต็นท์เอง
ลานเอจะเป็นลานที่เรามองเห็นแล้วนั่ง
นี่เลยใช่ไหมฮะ ตรงตรงนี้คือกางได้หมดเลย
อันนี้เป็นลานฮอเราไม่อนุญาตให้กาง
อ๋อไม่ใช่ นึกว่าตัว H ใช่ไหม
แนวแนวเหนือต้นสนก็ขึ้นไป
อ๋อ
ตาสัญลักษณ์เป็นรูปอะไรครับเนี่ย
ดูแผนที่อุทยานค่ะ
อ๋อ
ทุ่ง
เป็นรูปแผนที่ของทุ่ง
ใช่ค่ะ
อ่ะพี่ดาวขอดูหน่อยครับ เดี๋ยวนะ
วิวตรงจุดกางเต็นท์นะครับ ก็จะเป็นทุ่งโล่งๆ เราอาจจะมองเห็นสัตว์ป่าได้จากตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งเป็นที่มาของคำว่าทุ่งสะวันนาเมืองไทยนั่นเอง
นี่ครับ บริเวณ ในจุดกางเต็นท์ของทุ่งแสลงหลวงนะครับ ตอนนี้ กำลังช่วยกางเต็นท์อย่างขมักเขม้น เป็นไงพี่ดาว
ครับผม สวัสดี เพิ่งมาถึง เดี๋ยวกางเต็นท์ เสร็จแล้วเตรียมอุปกรณ์เตรียมเสื้อผ้าไว้ก่อนไม่รู้คืนนี้จะหนาวแค่ไหนเนาะ
อ่า อืม
เราเราเราไม่ประมาทแล้วกัน แล้วก็ เตรียมไว้สำหรับพรุ่งนี้ด้วย
โอเค
อืม
ดูเต็นท์พี่แอนนะครับวันนี้พี่แอนเขามีผลิตภัณฑ์ใหม่มานำเสนอ ที่นอน
ที่นอนเป่าลม แบบไม่ต้อง ไม่ต้องใช้ที่สูบ ใช้ตีนเหยียบ พองเลย ติงพองเลย <laughs> ติงพองเลย
เดี๋ยวดูเต็นท์พี่ปูมั่ง อ่ะปู พี่ปูจัดของในเต็นท์อยู่ครับจัดเฟอร์นิเจอร์
ทะเล คืนนี้เรานอนในนี้นะ
โอเคอ่ะดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะไปกางอยู่ตรงโน้นกันวิวสวยนะ แต่เราปีกวิเวกหน่อย เพราะว่าเราจะตดดัง
เราจะเข้าห้องน้ำบ่อย
โอเคประมาณนี้ครับ
เกรงว่าสังคมจะรังเกียจด้วย
สำหรับจุดท่องเที่ยวที่นี่นะครับก็จะมีประมาณ สี่ จุด จะมีศาลาดุสิตา ศาลาสลัดจันทร์ และทุ่งนางพญาเมืองเลน
เย่ตอนนี้ประมาณตีห้าครึ่งตีห้ากว่าๆเกือบหกโมงละ ตอนนี้เราจะไปไหนกันครับ คุณแอนคุณดาว
ไปศาลาสุดิอะไรนะ สุจิตา
ดุสิตา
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 อ่า
ไปเก็บแสงเช้ากันนะครับ
ครับผม
อ่า ใช่
เราออกกันมาตอนนี้ก็ประมาณตอนนี้จะหกโมงแล้ว ตื่นกันตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะครับเตรียมตัวส่งแฟกซ์อะไรกันเรียบร้อยเสร็จก็
อ่า
เดินทางมา
ไปเก็บแสงเช้ากันสวยๆ ดูซิว่าวันนี้เราจะโชคดีนะ โชคดีไหมนะครับ
ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะ <laughs> ฟ้าจะเปิดไหมเดี๋ยวข้างหน้าเลี้ยวซ้าย
<laughs> อ่า
ร้อยหกสิบเมตร
พอเสร็จจากศาลาดุสิตาเราก็จะไปที่อ่า
ไปไอ้ทุ่งสดอะไรทุ่งอันนั้น
ทุ่งสนปะ
เออ ชื่ออะไรสักอย่างนั่นแหละ
ทุ่งนางพญา
เออ
แก่งมันน้ำเย็นเออไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ได้เห็นกันนะครับ
ซ้ายมือ ซ้ายเนี่ยใช่ปะ
ครับผมแล้วเราก็เลยจนได้นะครับผมอันนี้เป็นการซ้อมนะฮะ
อ่าซ้ายมือ เออใช่นี่ไง ศาลาดุสิตา
อ่าได้ไง
โอ้ยน่าจะได้เมฆฟุ้งๆเลยนะเนี่ยเอ้ยหมอกฟุ้งๆเลยนะ
ศาลาดุสิตา อ่า นี่
ครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับศาลาดุสิตานะครับ
อืม
เดี๋ยวมาลองลองมาลุ้นกันนะครับว่า จะเป็นยังไงบ้างมากันเลย
คือแค่เนี้ย ไม่มีคำพูดอื่นบ้างเหรอ
ยังมืดๆอยู่
สำหรับศาลาดุสิตานะครับ จะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงามมากที่สุดของที่นี่ แต่รอบนี้นะครับ พวกเราคงทำบุญมาน้อยไป เพราะเมฆค่อนข้างเยอะ และหมอกก็ไม่มาตามนัด เลยทำให้เราไม่ค่อยได้แสงและหมอกเท่าไหร่ หลังจากที่พวกเราอกหักจากแสงเช้านะครับ พวกเราก็เดินทางเข้าไปด้านในกันต่อ จะไปที่ไหนกันต่อตามมาดูเลย โดยบรรยากาศสองข้างทางนะครับ ก็จะเป็นต้นสนและทุ่งโล่ง แต่วิวที่นี่นะครับ บอกได้เลยว่าประทับใจพวกเรามากๆจริงๆครับ
ตอนนี้เราเข้ามาจากจุดกางเต็นท์นะครับ ประมาณเกือบสิบโลแล้ว พอดีมาเจอรถ ของของคนเออ
เนินนางพญา
ก่อนถึงเนินนางพญามาเจอรถที่เขาแบตหมด เขาบอกว่าเขาอยู่ตั้งแต่กลางคืนนะ
ไม่แน่ใจว่ากระป๋องดำหรือกระป๋อง
ใช่ไหม
ใช่อยู่แต่เมื่อคืนละ
อ่า แต่ว่าเขาเขาบอกเขาเป็น
ป่าไม้
เขาดูแลเขต
เดี๋ยวให้พี่ดาว ทำแบตให้เขานะครับ เดี๋ยวขออุปกรณ์แป๊บนึง
อาจจะต้องปิดกุญแจค้างไว้แป๊บนึงก่อนครับแล้วก็ค่อยสตาร์ทนะ ทุ่งหญ้าสะวันนา
อ้าวทำอะไรกันครับ
ทำอะไรกันได้ตัวแล้ว
รถแห่นะครับวันนี้เราจะมีรถแห่ อันนี้ฝั่งไหม
โอเค
หลังจากที่พวกเรานะครับ ช่วยพี่เจ้าหน้าที่ชาร์จแบตรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็เดินทางกันต่อครับ
ตอนนี้อยู่บนหลังคาครับ เก็บคลิปเก็บภาพ
เอาเนี่ยเฉยๆเออเฉยๆนิ่งๆนิ่งๆนิ่ง
ให้ตูไปยืน ให้ตูไปยืนถ่ายไปยืนตรงกลางถนนนะแล้วถ่ายอ่ะ เอาเปล่า
ไปอีกไปอีก
พอ พอพอกันพอกันนะ อ่าโอเค แวกแวกแวก
โอเค
อ่ะครับ
ตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่
ทุ่งนางพญาเมืองเลน
ต้องหันอ่านกันทุกคน
ต้องต้องหันอ่านทุกคนเพราะว่าจำไม่
ต้องหันอ่าน
ชื่อก็ไม่ยาวนะ
ได้
ตอนแรกก็หันไปอ่านแล้วก็ต้องหันมาพูดอีก
มันเป็นไงทุ่งนี้
ทุ่งนี้ก็ บรรยากาศมันก็จะเป็นต้นสนสองใบนะครับต้น
อ่าสวย
สองใบ
ใหญ่ๆเป็นแบบเป็นลานโล่งๆเลยเดี๋ยวดูบรรยากาศจากในคลิปแล้วกันนะครับเราจะเห็นว่ามันสวยมากนะครับ
อืม บรรยากาศดีนะเรากำลังรอแสงถ้าได้แสงพระอาทิตย์หน่อยนะสวย
ไม่ตอนตอนผ่านมามันผ่านอะไรนะศาลา
ผ่านศาลาอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยว
ศาลา ดุสิตา
เออศาลาดุสิตาชมวิว
ไม่ใช่มันมีอีกศาลาหนึ่งนะ
ดุสิตะ
อ่าแล้วแล้วมีอีกจุดหนึ่ง
อ่าอีกจุดหนึ่ง
อ่าในนั้นเราจำชื่อไม่ได้
อ่าเดี๋ยวดูในคลิปเดี๋ยวดูในคลิป
เดี๋ยวดูในคลิปแล้วกันนะฮะ
อ่า
โอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าที่นี่เป็นยังไงกันบ้างตามมาเลยครับ
เออ
อากาศเย็น
ทุ่งพญาเมืองเลนนะครับ เป็นลานสนสองใบที่ปกคลุมอยู่ทั่วพื้นที่ ให้ความร่มรื่นและสวยงามแปลกตามาก ทำให้พวกเราตื่นเต้นมากนะครับกับสถานที่แห่งนี้ ขากลับนะครับ พวกเราเจอพี่เจ้าหน้าที่นะครับ ที่เราช่วยชาร์จแบตรถไว้ แล้วก็แวะทักทายนะครับ และถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันไว้สักหน่อยครับ
ไปแล้วครับ
ครับผม โย
สวัสดีชาวโลก
แวกแวก
แวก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 
แวกแวกมาตอนนี้เราก็มาถึง
อะไรของมึง
มาถึงช่วงเวลาปิดทริปแล้วเนาะ
อ่ะสำหรับ
อ่ะ ให้พี่แอนเปิดพูดแล้วกันอืม
ทริป อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะครับ
ทุ่งแสลงหลวง
ก็จริงๆมันก็มีหลายจุดเนาะ
อืม
วันนี้ที่เรามาเราก็กางเต็นท์กันก็อ่าจุดแรกที่ตรงจุดกางเต็นท์เนี่ยวิวก็ค่อนข้างจะสวยเลยนะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นทุ่งทุ่งโล่งๆแล้วก็มี
อืม
เป็นลานอ่ะ
ภูเขาสลับนะครับ
เป็นลานอืม
ตรงที่
อ่าลาน
ตรงที่กลางอยู่บนเนินด้วยแล้วก็มันจะ
ใช่ แต่ตรงนั้นน่ะห้องน้ำมันจะไกลหน่อยเนาะ
slope
อืม
อืม
ส่วนเรากางกันก็คือเรากางข้างในเพราะเราเข้าห้องน้ำบ่อย
อืม
นะครับเราก็เลยกางข้างในนิดนึงก็แต่
แต่ตรงแต่ตรงลานกลางเต็นท์ตอนนั้นจะมีจุดจอดฮอด้วยเนาะเผื่อถ้าใครสะดวกอยากจะขับฮ
อ่าใช่
เอาหอ
อมาก็เอาฮอมาจอด
อันนั้นจะเป็นจุดที่
ก็น่าจะได้
ไม่ค่อยสะดวก
เราที่ที่ จุดกางเต็นท์ที่เรากางกันจะเป็นเขาเรียกว่าจุด A นะครับ
จุดเอ
จุด A
ตรงนั้นจะห้ามประกอบอาหาร
อืม
ส่วนใครที่แบบว่าจะปิ้งย่างประกอบอาหารเนี่ยก็จะต้องไปจุด
อืม
B นะครับไปอีกหนึ่งจุด
อืม
อ่ะโอเคพี่ปู
ครับ
จุดท่องเที่ยวแรกที่เราไปเที่ยวกันเมื่อเช้า
เมื่อเช้าเราไปศาลาดุสิตา เพื่อไป
อืม
ดุสิตา
ชมแสงพระอาทิตย์ขึ้น
ครับ
อันนี้คือต้องตื่นเช้า
ใช่ตื่นเช้า
เช้านะครับอยู่ห่างกันประมาณสี่
อืม
สี่กิโล
กิโลจากจุดกลางเต็นท์เป็นไงบ้างครับ
ใช่
พี่จิพี่ปู
คือเอ่อแสงอะถ้าเกิดว่าเราไม่โดน
แสง
เมฆบัง เราจะได้แสงที่สวยนะ
แล้ว
ตามคาดแต่วันนี้คือว่าเมฆหมอกมันเยอะ
ใช่จ้ะใช่
เราก็ต้องให้ดูหมอกแทน
ทั้งอาทิตย์เลย
อ่าดูดูทำแบบหมอกไปแล้วกัน
ดูหมอกดูหมอกไหลแทน
นะพี่พี่โหจำชื่อเพื่อนไม่ได้ตอนนี้
อืม
พี่ดาวพี่ดาวถ่ายทำแบบไว้สวยมากสวยมากมีเมฆไหล
จ้ะ อ่าเป็นเป็นหมอกนะครับไม่ได้มีแสงให้นะตอนนี้งวดนี้อ่าไม่ค่อยมีแสง
อ่า โอเคแล้วเป็นไงครับพี่ดาวเราเข้ามามาเข้ามาไหนต่อครับ เราไปไหนกันต่อ
เราก็เข้ามาที่ทุ่งนางพญานะครับซึ่ง
ลุง
นางพญา
ก็
พญาเมืองเมือง
เมืองเลน
เมืองเลนใช่ไหมซึ่ง
เลน อืม
ใช่เมืองเลน
ที่นี่เขาได้สมญานามว่าอะไรนะ
สว
อ่า
เอ่อ
นา
สวรรณาเมืองไทย
โซฮาน่าเมืองไทยนะครับ
นะครับแต่ว่านอกจากทุ่งนางพญาที่กว้างใหญ่แล้วก็จะมีป่าสนเนาะที่อยู่ด้านในสุดเลยนะครับ
ใช่ใช่
จ้ะ
สุดทางเลยที่เข้าไป
ก็นะฮะทุ่งใช่
ถ่ายรูปสวยมาก
สวยสวยสวย
ซึ่ง สวยมากซึ่งเหมือนเดิม
ไม่มี
ขาด
ไม่มี
แสงให้เราเลย
ขาดขาดแต่แดดนิดนึง
ขาดแดด
เออ
โอเค พี่จืดแล้วที่เรามาสรุปที่ที่นี่ชื่อว่าอะไร เดี๋ยว ดูชื่อกันศาลา
ไม่มีใครทูป้ายบอกเลยว่าเฮ้ย
สลัด จันทละ
<laughs> เอาป้ายเดี๋ยวมีคนซื้อป้าย
ตกลงตกลงชื่อ
พี่จืด
ไว้อันนึง
ชื่ออะไรนะ
ศาลาสลัดจันทละ
จันทละเหรอหรือจันทร
จันทรเปล่า
เอาเอาชัวร์ๆเอา
เราจะเป็นจันทร์เฉยๆเพราะไม้เอ่ออ่ากาลาจะหายไป
เดี๋ยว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 ให้คนดูไปดูในภาพ
ให้คุณมาดูไป
แล้วให้เขา
อ่า
ดูสภาพกันว่า
อ่าน
เดี๋ยวไป
ว่าอ่านกันว่าอ่านว่าอะไร
อ่านว่าอะไรกันก็ตามใจแล้วกัน
พอดีพวกผมเนี่ย เอกภาษาไทย
ครับผม
ครับ เลยอ่านกันไม่ค่อยออก
เอกเอกต่ำเตี้ยมากฮะเลียดินเลยนะครับ
เออีเอกเอก
นะครับ ก็เนี่ยวิวก็จะเห็นนะครับเป็นทุ่งเป็นอะไรอย่างนี้เนาะสวย
ก็คือเป็นอ่าเป็นทุ่ง ทุ่งหญ้า และ
อืม
สวยไง
ในช่วงที่ขับรถมาก็สวยแต่
ใช่
อ่า
ว่าทางเนี่ยถ้าเป็นหน้าฝนเขาก็ไม่แนะไม่แนะนำให้รถ
ถ้าหน้าฝนก็ไม่แนะนำให้เป็นรถเก๋งอะไรพวกนี้ไม่ให้นำให้ขึ้น
ยิ่งรถเก๋งอ่ะไม่
อือฮึ
มานะครับผม
ก็จะเป็นรถกระบะแล้ว
ควรจะเป็นรถกระบะอืม
ที่อุทยานเป็นไงครับพี่จืดมีของกินไหม
ก็มีร้านอาหารมีร้านอาหารก็
อ่า มีกับข้าวให้เลือกเยอะแยะ
แต่ก็พยายามเช็คเวลากับร้านอาหารหน่อยเพราะเมื่อวานเราเข้ามาประมาณสามโมงก็ของก็เริ่มหมดละ
สามโมง
เออ
ของของเริ่มหมดแล้ว
เพราะว่าเรามาธรรมวันธรรมดา
อ่า
อืมอืม
อืม
วันธรรมดาแต่
ก็คน
คนเยอะนะ
คนเยอะ
คนเยอะคน
คนเยอะคนเยอะ
คนเยอะ
เยอะถือว่ามีคน
เอาเอาง่ายๆสรุปเลยที่เนี่ยเหมาะกับคนที่รักธรรมชาตินะผมว่านะ
เดี๋ยวก่อนขอเติมอย่างหนึ่ง
อ่า
เติม
อืม
เซอร์ไพรส์คือ
ทาก
เราเจอทาก
อืม
ไม่เจอเดินท
อ่า
อ๋อใช่ในคลิป
ทากกัด
สส
ในคลิปนะแล้วก็จะมีทาก
สำหรับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่มีความกลัวหน่อยอย่างเงี้ยก็
อ่าอ่าอ่า
ก็
สปงสเปรย์เตรียมให้พร้อม
พี่จืดพี่จืดโดนทากเกาะพี่ปูโดนทากดูดพี่
ก็
อืม
ส่วน พี่แอนไม่โดนกับพี่ดาวไม่โดนอะไรนะครับ
เพราะว่าถ้ากลัว
อ่ะโอเคงั้นก็สรุปสรุปอีกทีก็คือที่เนี่ยเหมาะกับคนรักธรรมชาติเนาะ
ครับ
รักธรรมชาติสายธรรมชาติจริงๆรักความ
ความสงบอืม
ครับ
สงบนะครับชอบท่องเที่ยวแบบว่า
อืม
adventure เล็กน้อยมีจุดชมวิวบ้าง
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยสายถ่ายภาพก็น่าสนใจนะครับ
อืม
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 โอเคงั้นพวกเราทริปนี้ก็
จบจบทริป
จบทริปกันเท่านี้นะครับ
เก็บที่กับตรงนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe กดแชร์นะครับกดไลค์พวกเราด้วยสับกันเยอะๆนะครับเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับอ๋อลืมไปลืมแซวพี่ดาวเพิ่งหายจากโควิดมานะครับทริปนี้
อืม ทริปนี้สดมากนะครับ เปิดโควิดมาก็
จัดเลย
นวดเข่ากันเต็มที่เลยนะฮะนะ
อ่า โอเคแล้วเจอกันทริปหน้าครับ อย่าลืมนะ
เย
สับ้ตะไคร้ให้เราด้วย ตับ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 
ฝาก
อ่
ตับ
ทริ
า
ฝาก
ปเปิลโอโฟร์แบก
ไปเดี๋ยวเราไปเด็ดมะขามป้อมกินแก้ง่วงกันก่อน
ฝากติดตามฝากสนับสนุนด้วยครับ